อ่า เห็นบ่ เห็นบ่ ได้ยู่บาด พ่อใหญ่เงียงพ่อใหญ่พาม โอ้ยลงไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องไปไป อะไรทีน่ะ ไปได้หลายบ่ขึ้น
โอเคสิ
พี่จัก
นี่ก็
โอ้ย เขาไปเอารถใหญ่กับปลดคอมันให้เขาเห็ดบ้านนี่ เขาปลดคอมันเสียนไปเสียนมาเขาก็ขึ้น
โอ้ยดึง
<laughs> พอหยอกหลานพี่น้อง
มันก็ช่วยแม่อีพ่อนั่นคนขาอะไรมาให้ลุงเพิ่น
เออเห็นแล้วจักมาค้ามมาครีมเนี่ยเอามา
ยังก็ย่านแต่ย่านแต่ลุงเพิ่นก็ไปกิน ได้แล้วมาคามมามาแล้ว
มาแล้ว
มาบ่
เดี๋ยวฉันได้ยินคุณสุพันธ์ต้นคามเราถิ่มเมื่อคืนนี่ <laughs>
ตามตามโล
เอาหยอกร้านเลย โอ้ย จังไดเอาอีสมออกมาดึงพี่น้องเอ้ย ทั้งสำใด โอ้ มันบ่ขาดบ่นะรถนะกูละเสียวเลยกูยันหัวรถไถกูขาด นี่เห็นบ่ มันดึงกับข่อยนะ จนรูปตีนเนาะสิอยากให้มันขึ้นสิไปใส่
แก้แล้วพ่อ โอเค
ล่างก่อนบ่ ฮะ โอ้ย มันก็บ่ซ้ำเลยรถใหญ่ดึงบ่ได้มันก็ลุยๆขึ้นแหละมาปิ้งแหนมต่อพี่น้อง นี่แหละอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงพี่น้อง อาหารเที่ยงให้คนนั่นมัดเขามื้อนี่หลังจากที่เอารถขึ้นน่ะแต่มันค่าแหละ ก็มา ทำการแต่งอาหารแล้วก็สิตำแตงพี่น้องเอ้ย มากินกับบ่ได้มีหยังมากมายดอก
หน้าก็มืองามมันจะดียามเลย
หน้าไฟหน้าหน้าปะทิพย์หน้า นี่จะมีน้ำได้แหล้วเขาจะสูบจนตาสวดบางหนึ่งนี่
ได้ถูกอีแล้ว
ไพ่กับว่าหน้าไพ่บ่มีน้ำ ที่จริงเราอยู่จนตาสวดตาดูนคือกันนั่นแหละ ค่าวางหนึ่งนี่ก็บางเฮิงจะได้ขึ้นวางโหลดเท่าสิค่า
เอาเขาก็บริลายคนไปเลยเนาะ
ไม่ต้อง
บรินักกลางจ่องไหน
บ่ได้นับแล้วผู้กลางจ่อง
กลางจ่องบรินัก
ไปนับเอาบ่ได้แล้ว พอผู้กลางจ่องบ่ได้เห็นหยัง <laughs> ปิ้งแหนมพี่น้องกินกับข้าวห่อนๆโอ้ยเบิดแสบอยู่ในนี้
มันต้องมีอย่างขอทราบใจให้แน่เลย พวกนี้ก็แต่ดวง
ฮะ
เบิ่งมันดีว่ะ
ขี่กับบ่ฮักแกก่อนแล้วบ่ บ่
อ่ะกูลุกขึ้นโอ้ยกาแกงใส่แม่ มัน
แซ่บนัวแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ลุกขึ้นตะลอนลุกขึ้น ลุกขึ้น
ก้นจวย สบายดีป่าลุง ก็จะเป่าให้มันเป็นเค้กได้ลูก <laughs> คนช่วยกำลังอ้วน หืม ว้าว
ใหญ่เอาไป
ทุกคนก็ยังหมัดกรุ๊บอยู่คือกันหั่นแหละพวกพี่น้องเลย
นอกจากถือตีบ่ถือใจคนตีทำไปไว้เลย
นั่งสิให้เบิ่งพี่น้องพอ เมฆนะ ส่วนๆกันอยู่
โทษโทษ เอามาอีก
มื้อแรกนี่ตกแน่นอนมื้อแรกนี่
มาหน่อยก็หลาย
<laughs> บ่หน่อยก็ลาย
หวานมันก็ตกแล้วข่าวแล้วก็ต้องมาสิ มาก็ตกข่าวแล้ว สบายดีพี่น้องซอยสีนี่ก่อนเด้อ ซอยสี
มองนะ
ซอยสีแล้วมาเมื่อคืนนี่เลย
อืมก็บ่ซอยตอนใหญ่ปานใดเอาตอนพอดีกิน
กินมันก็แซ่บและกระดูกอ่อนมันเนาะ
ซอยชิ้นยายแปรพี่น้อง
ที่ไหนแพ้ไปที่งัว ที่มีแป
ข้าวปลาดำนี่ก็พอเกี่ยวคือกันนี่เนาะ
เออพ่อคนแหละ
ม่อนลุ่มนะ
อันข้าวสารนี่เขาก็เกี่ยวแซ่บเลย โอ้สิบ่ได้มันสิบ่ได้คนดู ได้กับสิบ่หลาย เกี่ยวหนาเนาะอย่างเขาเกี่ยวเขา
อืมคนคนเกี่ยวข้าวหาคนยาก หากก็ยังสิมีอยู่
ยังมีอยู่
ยังมีผู้บ่ทันเกี่ยวก็ดิ หากก็สิบ่หลาย
ก้างมันก้างมันนะ
สิบ่หลายกับคนคิดคนก็สิได้อยู่
ก้าง
แปลนล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็มีแต่สิเอางัวลงมาแล้วก็สิอั่น เอาไผ่ลงไปเหน่ง ไผ่สอดนะ อ้อมหน้าน่ะ
เล่นเขาขึ้นเอา
ออกเยอะซะก่อนเอาลงมา
บ่เลยกินเรือไปรูปน่ะ
อืมที่ต้นขาเขา
แล้วคือออกมาจาก มึงเลยเหมือนมึงจะมึงว่าออก
ไปจอบมันเฮียงมันบ่ทันตายดอก
อ๋อเป็นวิน
เป็นวินกับมันลูกได้แหล้วป่านนี้
ถ้ามันถึงขันนั้นพอดีนะก็บ่มาแล้ว
อืม
มันไปหาเห็ดจนมาให้เก่ง
นู่นนะ
เอ้ยคนสุขภาพบ่แข็งแรง บึกเนี่ยบึกข้าวสารออกบึกนะฮะ
อืม
ไอ้เฮ้ย
ว่าดูค่ะ
อื้อน้ำลายอยาก กินต้มสิ
พี่น้องเอ้ยอันเมื่อวานเนี่ยอัน ขับรถมานำกันหลังจากมาแต่อันเอาอันชิ้นเนี่ยนี่จมมานำทางว่าซั่น ชิ้นบ่ได้เคี่ยวอิหยังก็
สิบ่ได้กินนั่งบ่ได้นั่งกระดูกแขนคอมาถือสูตรสินจะมาปวดเบิดหลัง เพื่อสิฮอดแต่หน้าซาโพสี รถจะมาเต้นนั่น ข้อ ข้อกะสิฮักผู้ชิ้นกะสิตกบาดนี้
อืมบ่จักอยากลงตลดกับปานนี้พี่น้องบ่จักอยากย่างกับปานนั้นจะเป็นย้ายคูดยังว่าพี่น้องเอ้ย
อืม ลง
หายกันมาสู่หนทาง
อืมผู้ขับรถกะสำว่า
ไม่ยังอันนี้ใส่เขากินอะไรก่อนนะ
โดนยุ่น
จะว่าสิโพดสิโพดแท้บ่
ห่วย มันหมดโกรธอยู่เลย ช่องเดียวให้กันจน
บ่ใช่พาม
ว่าสีมันน่ากินน่ะนะ
จะบ่น่ากินนะได้ผัวยายแปรอยู่สิไหลเขาเบิดโตตั้งแต่เมื่อคืนนี่
อันนี้
เจ้าสิเจ้าสิเอาอันมืออยู่เขาเบิดขา
มันบ่ค่าอดบ่
กิน คันบ่ค่าโอ๊ตกินดิบว่าซั่นแซ่บนัวว่าซั่น
เป็นปูดผีป่วยเพียเนาะเขาเจ้า
อืม
บ่ไหวแล้วตัวน่ะต้มนี่นี่เออเป็นตาหยาคือดอก ต้มนี่นี่
เอ้ยเอาสาวนางกี่ไปนำหน่อยเด้อ
ไปทางใดก็ได้บ่
อืม สิไปทางใดก็ฮุบกันไปนำหน่อยเด้อ หมูตี้ปัญหายหมู หายสื่อยังบ่พอ บ่จักอยากไหลหมูนี้อีกได้คัดหมูตีค่ะ
นี่ดูประจานสีมือไอ้เพิ่นเอา
เพื่อก็ยิงแขวโรตี
หลักนอนอยู่หน้าคอกหมูเหมือน ปีนอน
เออ ต่อไปเมื่อหนามก็สิเป็นจักซั่นแหล้วก็สิหนีแต่เพิ่นมานอนอยู่หน้าพู้นแหล้ว ให้หมู่เพิ่นอยู่ซองเถาเพิ่น ก็สิบ่เข้ามาใกล้เพิ่นอีก ก็สิชี้เอาขาวเมื่อจักซาบกระสอบนี่ <laughs> เก็บเสื้อผ้านี้ออกมานอนอยู่หน้า
เบิดกินเบิดกินบ่
โอ้ย ให้หมู่เพิ่นอยู่ซองเถาซุเพิ่นไปสิเป็นคนไปหาไผก่อน เออ <laughs> พ่อใหญ่
ลองเบิ่งดูสิ
โอ้ยไปสิเก่งพ่อใหญ่ภาพแล้วเจอสิขี่รถไปหาอีกี่แพทย์การเอาไปส่องหันส่องหนีแล้วบัดนี้ ช่วยเอาเบิดนะยายหาแต่กระดูกกระเดี่ยวสุจงมัน
โอ้ยกันมีแกงขี้เหล็กยังว่าไปแกงขี้เหล็ก
ว่าสิย่างไปบ่ทันย่างเลยพี่น้องเฮ็ดกินซะก่อน ฮะ
สีขาลายก็มี ตัวนี้คือสิเหมือนเป็นของกินบักเป็ดที่ ไปแล้วว่าสิเป็น
เฮ็ดแล้วบาดนี่
ไปก็กินขี้มือขี้ปากมันเบิดนะ <laughs> ไปบ่ได้กินขี้มือมันคือสิบ่ตายง่าย
หมดตายแล้ว เอาถังโหลดมาโต่งน้ำคักแน่ เอาพี่น้องเวลาคลิปสำนี้แหละพี่น้อง